Good morning เช้าวันที่2ของเรานะครับ
พอขี่มอไซค์เมื่อวานหัวเหนียว
รู้สึกวันนี้นอนเต็มอิ่มไปหน่อย ตื่นแล้ว10 โมงแล้วจะไปกินเบรคฟาสต์ อากาศเช้าวันที่2เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกัน วันนี้ไม่ค่อยมีแดดครับ เหมือนฝนจะตกเลย แต่ไม่น่าตกเลยดูมันครึ้มๆนะฮะ แต่อากาศโคตรดีเลย เรากำลังจะเดินไปกินเบรคฟาสต์กันนะครับ
เอ้ยปิดดีหรือยังยังไม่แก๊กเลย มันจะถูอีกแล้ว อีซองปีบ
สองปีบ
อีซองปีบ เนี่ยมากินตอนเนี้ยคนมันเยอะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็หอบเหมือนกันนะ ถึงแล้ว สวัสดีครับ
อ๋อต้องเรียน ต้องเรียนเป็น จะไม่เป็น ไหนมัน ก็ได้
นี่เหรอ
ริมนู้น
ได้ มุมนั้นเลยกันนะมุมนั้น
เอาอะไรชาเลยชา
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งอยากสั่งอันนี้ มันทำไม่ชอบเลย มีโยเกิร์ตด้วยเอาอะไร นี่คือ ทางลงของคอนราดนะคะ <laughs>
ตอนนี้เรากำลังจะ ไปแว้น
นอนหรูขนาดไหนก็แว้น <laughs> อุ๊ย ซึ่ง นั่นไงหินตาใหญ่ โอเค ใส่แว่น อ้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ หินตาหินยาย
หินตาหินยา ย ไปไหนอ่ะ อันเนี้ยดูหินตาแล้วยายอยู่ไหน
เขาไม่ให้ปีนขึ้น ก็หินยายก็น่าจะไปทางนู้นปะ
อยู่ในนี้เหรอมั้ง
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวปะ
เออใช่ตรงนี้แหละ
จอดไหมไป ไปกลับรถข้างหน้าอย่าเพิ่งกลับตอนนี้ ร้อนมาก
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด เรียกอะไรราชธรรมรามหรือศรีลางูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไป
สระน้ำ ฮัลโหลเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่สระน้ำกันนะคะ ตอนนี้แดดแยงตาดีมาก อันไหนที่มันเบาๆอ่ะ อันนั้นเหรอ <laughs> โอ้ยแสงสวยมากอ่ะ บาย
หลับแล้วครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย นอน Good night ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่คือเช้าวันที่3วันที่เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้า ฝนตก เต็มไปหมดเลย แต่ตกไม่แรงมากนะ แต่เมื่อคืนนี้ฟ้าร้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลย
Good morning เช้าวันที่3ค่ะ วันนี้เรากลับบ้านกันแล้ว แล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฝนตกค่ะ เราโชคดีแค่ไหนที่เราอยู่มา2วันฝนไม่ตกจ้า แต่วันนี้เรากลับบ้านฝนตก ไปกันเถอะกินข้าว ปิดประตูแน่นแล้วใช่ไหมเบน
<laughs>
อะไร
อยู่ๆก็หุบเอง
อยู่ปิดแน่นที่ไหนล่ะโอ๊ยนี่ มันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยดีกูวะ อุ้ย ไปเอาอีกอันหนึ่งมาแบบ สวัสดีค่ะ Good morning
Good morning สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีรองเท้าครับ
นั่งไหนนั่งไหนนั่งนอก เชิญค่ะ Welcome to
ข้างนอกก็ได้บรรยากาศกำลังดี
นั่งนอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อจะเป็น food library นะคะของจะเป็นพวก juice แล้วก็เป็นพวกนมค่ะ แล้วก็ bread นะคะ
ครับ ครับ
นั่งไหนข้างในนั่งนอก
ข้างนอกเหมือนเดิมโต๊ะมั่ว <laughs> ตอนนั้น
โอเคค่ะ ของเมนูอะค่ะ ที่เป็น Asian flavor พวกนี้เป็นเมนูทาน จ้านา
ฮัลโหล
3วัน2คืนจบแล้วจ้าอันนี้เราต้องกลับบ้านแล้ว วันนี้flight เรากี่โมง
กี่โมง บ่ายสาม
ดูหน้าพี่
<laughs> บ่ายสาม
ฉันจัดการทุกอย่าง flight รถโรงแรม กูหมดเลย วันนี้หมดแล้วเนาะทริปเราเดี๋ยวยังไงทริปหน้าไปไหนต่อติดตามดูกันด้วยนะคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะทริปหน้าไปไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามดูได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ